สวัสดีครับพบกับผมรายการไม่เชื่ออย่าลบหลู่ประวัติพระครูอัตตธรรมรส หรือพ่อท่านซังสุวัณโณ หลวงพ่อซังนามเดิมชื่อซังศักดาวุธเป็นบุตรคนสุดท้ายของขุนวินศักดาวุธบุตรจันศักดาวุธมารดาชื่อนางส้มศักดาวุธ พระครูอัตตธรรมรสเกิดเมื่อวันอังคารขึ้น15ค่ำปีกุล ตรงกับวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2394 ณ บ้านพัง หมู่ที่ 2 ตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อซังท่านมีพี่สาว2 คน ชื่อนางรอดและนางแก้ว ถึงแก่กรรมหมดแล้ว เมื่อท่านอายุได้ 11 ปี ได้ไปศึกษาเล่าเรียนอักษรสมัยในสำนักท่านอาจารย์นาค เจ้าอาวาสวัดพัง ต่อมาเมื่ออายุได้ 13 ปี ท่านย้ายไปศึกษาที่สำนักของท่านอุปชาลักษณ์วัดพัง ตำบลควนชุม อำเภอร่อนพิบูล ท่านเรียนวิชาเลขและคัดลายมือ ขณะที่หลวงพ่อซังท่านศึกษาอยู่ ท่านเป็นคนฉลาดความจำดี มีความขยัน อดทนเป็นเลิศ อุปชาลักษณ์เห็นแววและอนาคตจะไปไกลเลย จึงบวชเณรเมื่ออายุ 16 ปี หลังจากบวชเณรแล้วท่านก็ศึกษาธรรมวินัยและวิปัสสนาธุระเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติท่านอยู่ต่อมาจนครบปีเผชิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดตรัง เดินทางไปนมัสการพระอุปชาลักษณ์พบสามเณรน้อยผู้มีสติปัญญาไหวพริบดี จึงขอตัวไปให้รับราชการในตำแหน่งเสมียนตราอยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ท่านรับใช้ประเทศชาติในตำแหน่งเสมียนตราอยู่3 ปี เห็นว่าเป็นหนทางแห่งความทุกข์ยาก หาอะไรแน่นอนไม่ได้ ปราศจากความสุขอันมั่นคง ชีวิตท่านได้รับรสพระธรรม คำพร่ำสอนจากอุปชาลักษณ์ยังฝังลึกอยู่ในใจท่าน จึงลาออกจากราชการเมื่ออายุ 20 ปี แล้วเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา เตรียมตัวอุปสมบทเมื่ออายุย่างเข้า 21 ปี พ่อท่านตั้งอุปสมบทเมื่อเดือน 8 ขึ้น 13 ค่ำวันพุธ พ.ศ. 2414 จึงอุปสมบทที่วัดพัง บวชณที่เดิมที่ท่านได้บวชเณร อุปชาลักษณ์เป็นพระอุปชาท่านอาจารย์นาค เจ้าอาวาสวัดพังเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านอาจารย์ทองดีวัดพัง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุวัณโณ เมื่ออุปสมบทแล้วหลวงพ่อซังท่านไปศึกษาอยู่สำนักอาจารย์นาควัดพัง ศึกษาเพิ่มเติมทางด้านคาถาอาคมอยู่1 พรรษา พ่อท่านซังจึงกราบลาอาจารย์นาคไปอยู่กับท่านอาจารย์โฉม เจ้าอาวาสวัดวัวหลุง เพื่อศึกษาคันธธุระและอบรมวิปัสสนาธุระ อาจารย์จูอาจารย์สดวัดวัวหลุง สรุปแล้วท่านมีอาจารย์ที่เก่งกล้าทางด้านวิปัสสนาไสยศาสตร์และพุทธศาสตร์แห่งเดียวถึง3 องค์ ท่านพยายามฝึกฝนสมาธิจิตท่องมนต์คาถาและธรรมะจนสามารถเทศนาสั่งสอนประชาชนให้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม เมื่อหลวงพ่อสังท่านมีอายุพรรษาได้11 พรรษา ตำแหน่งสมภารวัดบัวหลุง ว่างลงพ่อท่านสังจึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นสมภารสืบแทนอาจารย์ของท่านพ.ศ. 2438 ท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌายะในการอุปสมบทแก่กุลบุตรในท้องถิ่นพ.ศ. 2441 พ่อท่านสังได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะแขวงให้ปกครองวัด13 วัด ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่งไม่ว่าภาระหน้าที่นั้นจะยากลำบากเพียงใดสมัยก่อนไม่มีถนนไม่มีรถวิ่ง ต้องเดินลัดป่าตัดทุ่งนา เข้าไปสงเคราะห์ผู้ทุกข์ยากการเวลาสืบต่อมาเมื่อพระศรีธรรมมุนีเจ้าอาวาสวัดท่าโพนครศรีธรรมราชได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะมณฑลนครศรีธรรมราชเห็นว่าพ่อท่านสังวัดบัวหลุง เป็นผู้มีความสามารถในการบริหารหมู่คณะสงฆ์ดี ปฏิบัติน่าเลื่อมใสจึงให้ประธานตราตั้งเป็นพระครูเจ้าคณะแขวงเมื่อวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2445 ให้เป็นผู้ปกครองวัดในอำเภอร่อนพิบูลทั่วทุกวัด จนลุถึงพ.ศ. 2467 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอัตถธรรมรส บริหารคณะสงฆ์สืบต่อมาจนเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด โดยบูรณะวัตถุต่างๆเช่นโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนโรงเรียน ให้มีสภาพอันเก่าแก่ให้เห็นหลายแห่ง ในอำเภอร่อนพิบูล ประชาชนพากันมาหาสู่ท่าน เพื่อขอพรจากท่านให้ท่านรดน้ำมนต์ขอลูกอมชานหมาก และของที่ท่านแจกให้เป็นของที่ห่วงพ.ศ. 2472 หลวงพ่อสังชราภาพมากจนไม่สามารถปฏิบัติงานได้โดยสะดวก จึงโปรดเกล้าให้เป็นกิตติมศักดิ์พ้นจากตำแหน่งราชการร่วมเวลาที่ท่านได้ปฏิบัติงานในตำแหน่งเจ้าคณะแขวงอยู่13 ปี เมื่อถึงพ.ศ. 2478 ท่านเริ่มอาพาธโดย โรคชรา มาตั้งแต่ต้นปีต่อมาโรคได้กำเริบหนักจนถึงวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2478 เวลา 10:20 น.ท่านมรณภาพลงด้วยอาการสงบสิริอายุรวมได้ 84 ปี วัตถุมงคลที่แจกในงานศพยอดนิยมอันดับต้นๆต้องยกให้เหรียญ พระครูอัตธรรมรสหรือพ่อท่านสังอดีตเจ้าอาวาสวัดบัวหลุง และอดีตเจ้าคณะแขวงอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชในวงการพระเครื่องได้จัดให้เหรียญพ่อท่านซังเป็นที่หนึ่งในเหรียญเบญจภาคีที่แพงที่สุดของเมืองนคร เหรียญหลวงพ่อซัง เป็นเหรียญตายยอดนิยมที่มีราคาแพงที่สุดเหรียญพ่อท่านซังเป็นเหรียญที่สร้างขึ้น เป็นที่ระลึกในงานพระราชเพลิงศพของท่านเมื่อพ.ศ. 2480 โดยท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2478 คณะศิษย์เก็บศพของท่านไว้เป็นเวลาปีเศษ จึงขอพระราชทานเพลิงศพถึงแม้เหรียญนี้ จะสร้างออกมาตอนที่ท่านมรณภาพแล้วก็ตามแต่ก็ได้ผ่านการปลุกเสกจากพระเกจิสายเขาอ้อ และเกจิดังชั้นนำของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากโดยเฉพาะด้านอยู่ยงคงกระพันความพิเศษของเหรียญหลวงพ่อซังรุ่นแรกคือพระเกจิอาจารย์ทั่วๆไปเหรียญรุ่นแรกจะสร้างเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่และสร้างขณะที่ท่าน ยังไม่มีชื่อเสียงแต่เหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านซังเป็นเหรียญที่สร้างหลังจากพ่อท่านซังมรณภาพแล้วถึง2 ปี จุดประสงค์ในการสร้างเหรียญในครั้งนั้นบรรดาลูกศิษย์ที่นับถือในหลวงพ่อซังต้องการเหรียญ รูปเหมือนท่านเป็นที่ระลึกคณะกรรมการจะประชุมกัน นิมนต์พระครูธรรมธรวัดโพท่าเตียนกรุงเทพมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านเป็นศิษย์ พ่อท่านซังบวชเณรพร้อมกัน สนับสนุนให้ได้เรียน ฝากคฤหัสถ์ ให้ท่านขุน นายอำเภอร่อนพิบูลเป็นประธาน ตกลงพร้อมใจกันสร้างเหรียญขึ้นจำนวนหนึ่งเพื่อแจกในงานพระราชเพลิงศพพ.ศ. 2480 ในการจัดสร้างเหรียญครั้งนั้นท่านพระครูธรรมธรได้รับภาระหาจ้างแกะบล็อกตามรูปภาพ พร้อมทั้งยันด้านหลังเหรียญ ซึ่งหลวงพ่อสั่งให้เขียนผ้ายัน ลงตะกรุดและใช้น้ำมนต์เป็นประจำ ยันและพระคาถาสี่ตัวด้านหลัง นั้นถอดมาจากพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกสามารถนำมาใช้ได้ตามปรารถนา หลังจากช่างปั๊มเหรียญเสร็จเรียบร้อย เมื่อถึงอุดมฤกษ์มงคลมิ่ง ท่านพระครูธรรมธรได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อซังในพระอุโบสถวัดโพกรุงเทพนิมนต์พระเถระต่างๆที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นมาร่วมพิธี แผ่กระแสจิต พร้อมทั้งอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงพ่อซังมาร่วมพิธีด้วยโดยจัดอาสนะไว้ให้ท่าน หลังจากเสร็จพิธีเรียบร้อยท่านพระครูได้นำเหรียญกลับมายังวัดวัวหลุง ขณะเดียวกันคณะกรรมการได้จัดพิธีพุทธาภิเษกซ้ำอีกครั้งที่วัดโดยได้นิมนต์พระครูกาชาติ วัดใหญ่นครศรีธรรมราชที่เป็นที่สนิทสนมกับพ่อท่านซัง เกิดไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนความรู้กันเสมอ พร้อมทั้งพระครูกาแก้ววัดหน้าพระธาตุและพระเถรานุเถระไม่ปรากฏนาม รวมพิธีพุทธาภิเษก อย่างพร้อมเพรียงเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ เมื่อถึงวันพระราชเพลิงศพพ่อท่านซัง คณะกรรมการ วัดได้นำเหรียญรุ่นนี้วางไว้ ตรงหน้าสรีระของพ่อท่าน ใครจะหยิบไปอย่างไรก็ได้ทำบุญหรือไม่ก็ตามใจปรากฏว่า ประชาชนผู้ไปร่วมพิธีในวันนั้นทางแย่งชิงกันหมด จนไม่พอแจกจ่ายแก่บรรดาข้าราชการ พ่อค้าและประชาชน ที่มาร่วมงาน จนเต็มวัดไปหมดเหตุผลหนึ่งที่ประชาชนผู้ไปร่วมพิธีในวันนั้นทางแย่งชิงเหรียญพ่อท่านซังเพราะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งที่เป็นที่เลื่อมใสของชาวนครศรีธรรมราช ที่สำคัญคือท่านได้เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนวิชาคาถาอาคมที่สำนักเขาอ้อจังหวัดพัทลุง ใครที่ได้ครอบครองเหรียญรุ่นแรกต่างพากันห่วงแหน และมีแต่ผู้ต้องการอภินิหารของเหรียญพ่อท่านซังในหมู่นักเลงหัวไม้อันธพาล นั่นโดยเฉพาะในเขตร่อนพิบูล ใช้แต่เหรียญพ่อท่านซังแคล้วคลาดปลอดภัยดี บางคนถึงกับพูดว่าปืนลูกซองนั้นโค้งลานให้ยิงเลย ทหารตำรวจและอสม.จะนิยมพกเหรียญ ของท่านเป็นจำนวนมาก ก็จบไปแล้วนะครับหากข้าพเจ้าบรรยายผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณครับ